สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมิงแซนเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพากย์เสียงผู้ชายแล้วก็ร่างหญิงผมไปไล่เตะอยู่ครับ <laughs> ไปไล่เตะไอ้พวกสองตัวนั่นแหละที่มันทำร้ายเมกา <laughs> ก่อนนะ แต่วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องน้องๆคนหนึ่งค่ะ ก็เป็นน้องคนรู้จักกันนะครับ น้องออน
สวัสดีครับทุกคน ผมน่ะไม่ใช่ YouTube มือใหม่หรอกนะ แต่ว่าผมแค่กลับรหัส YouTube เก่าไม่ได้เลยสร้างช่องใหม่นะครับ ถ้าถามว่าช่องเก่าผมคือช่องไหนน่ะเหรอ ก็ช่องคนโง่คนหนึ่งที่ไร้ตัวตนครับ ก็ย้ายช่องมาใหม่ก็จะเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ก็คงไม่แปลกอะไรหรอกครับ ก็ต้องใช้เวลาทำใจอยู่นานแล้วนะ แต่ผมก็ทำใจได้แล้วล่ะ แล้วต่อไปนี้ผมก็จะใช้ช่องนี้ลงคลิปนะครับ บ๊ายบาย
ก็น้องออนเขาหารหัสเก่าในในอีเมลเก่าไม่ได้ก็เลยทำให้ตัวเองต้องไปอยู่ช่องใหม่นะครับ ก็นะ แต่ถ้าหากใครจะทำให้ออนร้องไห้ขึ้นมาหรือว่า
ใครไปทำร้ายใครออกแล้วก็ พวกมึงได้ตายกันแน่นอนครับ คิดว่าพวกคุณจะรอดกันขนาดขนาดนั้นหรอครับ ถ้าหากจะรอดกันขนาดนั้น เตรียมตัวตายเถอะสักครับ